のささやきが聞こえる。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะฮะ
私の名を呼んでいるわ。
อยู่กับผม Gate Peaker เช่นเดิมครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Mora กันนะฮะ เงินนะครับ เงิน เงินคือทุกสิ่งนะฮะ จะตีบวกอาวุธจะ up level ใช้เงินหมดเลยนะครับ เรามาดูครับมันจะหาจากที่ไหนบ้างนะฮะ นอกจาก quest หลักนะ เพราะ quest หลักมันให้เงินอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ถ้า quest หลักหมดล่ะ อันดับแรกเลยนะครับ ที่หาง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เรซินครั้งละยี่สิบนะครับ นั่นคือ leyline นะฮะ leyline มันจะมีสองสีนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่า มันจะมีสีทอง leyline สีทองคือให้เงินนะครับ นี่ leyline ที่โลกระดับห้านะฮะ จะให้ห้าหมื่นกว่า leyline สี สีฟ้าใช่ไหม สีฟ้า อันนี้จะไม่ให้เงินนะครับ แต่มันจะให้พวกของ up level นะ ให้เราไปลง leyline สีทองนะครับ ถ้าหากในแผนที่ไม่เจอใช่ไหม เราก็เปิดในสมุดก็ได้ฮะ แล้วก็ล่าปรับปรามมันจะมีขึ้นนะครับของแต่ละเมืองเนี่ย เราก็ไปกดนำทางฮะ จะไปที่ใกล้ที่สุดให้เรานะครับ ลงครั้งละยี่สิบเรซินนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีหาเงินที่เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็สองเปิดกล่องตาม map ต่างๆนะฮะ ไอ้เจ้ากล่องเนี่ย ของผมเปิดไปมันเริ่มหายากแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่สำรวจสำรวจโลกนะครับ ก็นั่นแหละครับ ไปหาไล่เปิดกล่องนะฮะ มันก็จะได้เงินด้วยนะครับ ส่วนวิธีต่อไปก็เป็นตี monster ทั่วไปนะฮะ <laughs> monster ทั่วไป เดี๋ยวไปตีให้ดู ได้นะ แต่มันได้น้อยมาก น้อยแบบน้อยสุดๆเนี่ย ได้เห็นปะสามสิบกว่า <laughs> ขยันตีก็ได้ของด้วยนะครับ ขยันตีไล่ตีนะ <laughs> ได้ของอัพเลเวลด้วยเห็นไหมวิธีต่อไปนะครับก็จะเป็น เอ่อ การลงปราบปรามครับ ปราบปรามผมแนะนำให้ลง ให้ลงให้ครบอ่ะ อืม เนี่ยมันจะ drop drop ทองด้วยนะ อยากรู้ตรงไหนแล้วก็นำทางครับ มาเลยมาดู จะเห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหนมั่ง ได้เงินฮะ โดยไม่เสียเรซิ่งนะพวกเนี้ย มี มีเสียเรซิ่งแค่การลง leyline นะครับ ต่อไปกล่องลอยน้ำนะฮะ กล่องลอยน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ กล่องลอยน้ำ กล่องลอยน้ำมีเหมือนจะมีที่ผมยังไม่เก็บอยู่นะ อยู่แถวไหนวะ ไหนดิ น่าจะแถวนี้นะครับ กล่องลอยน้ำมันจะ drop กล่องละพันนะครับ แล้วก็มันจะ respawn เหมือนกับว่าลอยมาติดใหม่อ่ะ บ่อยเหมือนกันนะครับ เท่าที่สังเกตดู นะครับ แล้วรูปหน้าตาของกล่องลอยน้ำนะครับ เจอแล้วเก็บเลยครับ มันจะได้ ทองหนึ่งพัน แล้วก็ตาจีโอครับ เอาไปแลกเงินได้ทีหนึ่ง มีให้เก็บเยอะแยะเลยนะฮะ ต่อไปก็ตาครับ ไอ้ตาเมื่อกี้เนี่ย ที่เราได้เมื่อกี้นะฮะ ไหนว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยฮะ มันจะมีให้แลกสองเมืองนะ เปิดกล่องก็จะได้ แล้วก็เก็บกล่อง เก็บกล่อง เปิดกล่องไอ้เนี่ย กล่องสมบัติอะมันก็จะได้นะครับ แล้วก็เก็บกล่องลอยน้ำก็จะได้ แต่เก็บกล่องอะได้แน่ๆสองอันนะครับ สำหรับตาดินอะตาจีโออันเนี้ย ไปแลกได้ที่ เอ็น พี ซี ที่เป็นรูปเพชรนะครับ ของทั้งสองเมืองเลย อันนี้เมืองแรกนะครับ เห็นไหม เอาไปให้ดู นี่ครับ แลก เอ่อ ก่อนจะแลกอันนี้ได้เราต้องแลกทั้งหมดก่อนครับ ซึ่งแลกไปเถอะครับ มัน มันได้เกินอยู่แล้ว แล้วก็มาแลกทองนะ สองเหรียญต่อ หนึ่งพันหกนะครับ แล้วคิดดูได้สักห้าหกร้อยเหรียญแล้ว โอ้โห รวยฮะ อีกเมืองหนึ่งก็อยู่ที่เป็นรูปเพชรเหมือนกันนะ นี่ครับคนนี้นะครับ เลือกอันบนเลยฮะ เหมือนกันนะฮะ ต้องซื้อของให้หมดก่อนเหมือนกัน ถึงจะแลกได้นะครับ
電車協会に入会を。とっても面白いよ。
ต่อไปเป็น quest รายวันนะฮะ ไม่ใช่ quest รายวันดิ มันเป็น quest โล่ครับ quest เร่งด่วนอะ ทำได้วันละสิบครั้งนะครับ ก็โดยประมาณเงินจะเฉลี่ยประมาณหมื่นหกนะฮะ ครั้งจะได้ประมาณพันสองพันสามพันสี่พันห้าแล้วแต่นะครับ แล้วก็ได้เพิ่มจากหมอนอีกนิดหน่อย มันมีเกิดใกล้ๆหรือเปล่า เดี๋ยวผม วิ่งหายก่อน เป็นส่วนมากที่ที่เจอนะครับ ไม่อยู่ตรงนี้ ก็ตรงนี้นะฮะ จะเจอบ่อยนะครับ เห็นบางทีเขาแนะนำให้ re-login นะครับ แต่บางทีผมผมก็ไม่เห็นมันมันขึ้นนะ นี่ขึ้นแล้ว นี่ครับ quest ถ้ารีบทำก็ re-login สิบครั้งอะ ตรงตรงเนี้ย อุ้ยหล่นหล่นหล่น อันติแล้วมันกระเด็นลงไปข้างล่างด้วยตัวนี้ แตกไปเออ
断罪の名において。
หล่นไหมไม่หล่น พอทำเสร็จเราจะได้เงินนะ แล้วก็มอนบางตัวมันให้เงินเยอะด้วยสองสามร้อยเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นตัวตุ่นครับ ตุ่นแบกถุงอะ เราจะเจอตุ่นนะครับ แบกถุงทองอะให้เราตีเลยนะเดี๋ยวผมหาก่อน ไปไหนหมดแล้วเนี่ย ถ้าเราเจอตุ่นอะมันไม่ใช่ตุ่นมันตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ ให้เราตีเลยนะครับได้ตังค์แน่นอนนะ เฮ้ยตีไม่ตาย เฮ้ยล้นล้นไม่ไม่ไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นอือ <laughs> อ่าเนี่ยถ้าตีตายเราจะได้ห้าร้อยนะครับ มาบางตัวบางตัวแจกเป็นพันนะครับ วิธีต่อไปนะแลกมาจากร้านไปมอนนะครับ ร้านไปมอนอยู่ไหนอยู่นี่ฮะ อยู่ร้านค้าเนี่ยครับ ร้านค้าไปมอน แลกด้วย Stardust นะครับ ผมแนะนำให้แลกแค่ แลกแค่เงินขั้นแรกนะครับที่ใช้สิบอันอ่ะ มันมีสิบกับยี่สิบนะครับ ยี่สิบอยู่ข้างล่าง แล้วก็มันจะมีหินที่ใช้สุ่มตัว แลกแค่นี้พอนะครับไอห้องเนี้ยไอของอย่างอื่นเราไปฟาร์มได้นะครับ ไม่ต้องใช้ร้อนนะ ต่อไปคือการย่อย artifact ครับซึ่งอันนี้ผมจะไม่แนะนำนะครับ ย่อย artifact อ่ะเพราะ artifact มันเอาไว้ตีตีบวกได้นะฮะ เราไปลงอย่างอื่นดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะย่อยนะกดที่ artifact นะครับแล้วก็ถังขยะครับ จะขึ้นมาว่าทำลายอะนะมันจะได้เงินนะครับ ไม่แนะนำนะครับเพราะเอาไว้อัพของนะครับ วิธีสุดท้ายแล้วเติม Battle Pass ครับ <laughs> Battle Pass นะฮะ ต่อเดือนก็ได้เยอะอยู่นะได้เป็นล้านเลยมั้งล้านเจ็ดหรือไงนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้ผมไม่เติมนะผมรอดูเวลาอยู่ ไม่ได้เติมดีไหม เติมไปปุ๊บจะได้ล้านเจ็ดเลยนะประมาณล้านเจ็ดครับ แล้วก็ได้ของอัพตัวด้วยนะไอเนี้ย ได้หลายอย่างคุ้มนะ โอเคครับวิธีหาเงินก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับเจ้าเกม Genshin Impact นะฮะ ขยันก็ไล่ตีมอนมาได้ฮะ <laughs> ปราบปรามก็ได้เยอะนะครับ ได้ไงเห็นว่ามีประโยชน์ หรือ อยากให้เพื่อนทราบข้อมูล เหล่านี้ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีเงินอัพตัวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย